เอามาครับผมนึกว่าเบ้าเจนเชียงไร่ขับรถไปแล้วเออขับไปแล้วอ่ะ ที่ไปจอดไว้ถอดไว้ผมเข้าใจว่าแกมีคนสอนแล้วนะแกว่าว่าถ้ามีคนสอน <laughs> ขับเป็นแต่ว่าถอดอุปกรณ์มาเป็นตรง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  โยกอีกโยกอีกตรงตรง ว่าตรงเนี่ย โยกซ้ายโยกขวาให้เบิ่งดู เออมันอันนี้แหม่ผ่านนี่ว่างมันตรงเออโยกขึ้นทางบนโยกไปขวา โยกขวาอีกโยกขวาอีกอีก เออตรงว่าวะนี่นั่นละ เอาลองถอดอุปกรณ์เบิ่ง
ถอดนะครับ
ถอดไหม
ถอดแล้ว
เอาถอดแล้วกดนั่นลงเอา มันบ่ทันถอดเนาะอีถอดจังไหนเนี่ยมันบ่ทันถอด เออ กดลงคว่ำไปทางหน้าโยกขวาไปโยกขวาไป โยกขวาไปเอา <laughs> เออลงแล้วนั่น นั่นละเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ในการถอดครับ เออถอยออกไป เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ล็อกครับ แค่แค่เขาเกาะเขาเกาะแล้วก็ล็อกมีสลักล็อกนี่ บ่ได้บ่ได้ถอยไหม บ่ได้นี่ ฮะ ถอยไหมถอยไหม เนี่ยก็ต้องเขาเขามาสี่เหลี่ยมนี่ครับเขาเขามานี่ อ่ะตัวตัวนี้ ตัวสองอันนี้เขาเอิญนี่ครับ อ่า ตรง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 ผมเข้าใจว่ามีคนสอนแกแล้วครับผมกับมันกับว่าได้อยู่น้ำหนางานน้ำกัน ทุกทุกคาบเนาะ เขามาเลยนี่สองอันนี่นี่นี่ ความลงความลง บอ เอาตัวนี้ไม่อีกความไม่อีก ความลงสิเอาเปิดเปิดหน้าต่างฝั่งนี้สิ ไม่ใช่จะได้ยินกันเออเปิดออกไปเลย นั่นละปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนค่อยปิด มันล็อกมาดู ไอเนี้ยมันก็เข้าไม่ได้สิเราไม่เอาลงมา อันเนี้ยมันเข้าแล้วใช่ไหม ตอนนี้มันเข้าสองข้างแล้วแต่เราไม่เอาตัวเนี้ยลงมาเข้าใจไหม พอมองภาพออกไหม อ่ะเอออย่างนั้นแหละนั่นแหละค่อยๆยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้น อ่าเกี่ยวไหมทีนี้น่ะยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ยกขึ้นแล้วหักขึ้นตรงๆอ่าลองล็อกดูแล้ว ดูตรงสลัก ลองล็อกดู ล็อกล็อกยังไม่ล็อกยังไม่ล็อก
เบิ่งบ่เห็นครับ
ก็เห็นดิ เออ ถอดสิทีนี้ลองถอดสิ อ่าลองล็อก นั่นแหละแค่นั้นแหละ เอาอย่างนี้เอาเนี้ยไปจอดไปตรงนั้นไปถอดตรงนั้นเลยแล้วมาแล้วมาเกี่ยวตัวนี้ดู เอาลองดูถอยไปถอดไปถอดไปตรงนั้น จะได้เป็นถอดสามชิ้นเลย บอกแห้งไปบ่พี่น้อง <laughs> เสียง ไม่ผมต้องบอกเสียงดังมันอยู่ในรถมันบ่ได้ยินกันอีหลีเด้ อ่าไปถอดถอดตรงไหนก็ได้ถอดทิ้งไว้ตรงนี้ เพราะว่าเข้าใจความรู้สึกครับอยู่ในรถแต่มันมันเสียงเครื่อง เอออย่าไปล้มต้นปาล์มเขาด้วยล่ะ <laughs> เอาถอดวางตรงๆวางตรงๆ ตรงๆตรงๆเอาหน้าลงตรงๆ เนี่ย เออถอดเทถอด กดล็อก นั่นแหละ กดลงกดลง เออเห็นไหม ถอยทีนี้ถอยถอย ถอยเลยมันหลุดแล้ว มา มันอุปกรณ์ครับเนี่ยมีสามชิ้นครับ เราเจเชียงราย อันนี้ไว้สำหรับยกของ เอามาสิตรงมาสิ ตรงตรงตรงมันจะมีตรงอยู่ หมุนหมุนหมุนพวงมาลัย หมุนอีก ไม่เข้าสิ เนี่ยมันห่างเยอะเลยนะเนี่ยดูฝั่งนี้สิที่นี่เนี่ย มันไม่เห็น ไม่ไม่เอาลงต่ำสุดเลยเอาลงต่ำสุดเลย เอาลงพื้นเลยเอาเอาใหม่ถอยใหม่ถอยใหม่ ถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยอีกถอยอีก เอาคว่ำหน้ามันลงสิ ได้ยินไหม คว่ำหน้ามันลงสิ ไม่ใช่ เออคว่ำอีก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 อย่างนั้นแหละวิ่งเข้าไปเลยทีนี้น่ะ สองฝั่งสองฝั่ง เออเกี่ยวยกขึ้นสิอ่าเข้าแล้วล่ะยกขึ้นค่อยยกเข้าไปอีก ยังไม่เข้าเข้าข้างเดียว เอา เข้ามาหักไปฝั่งนู้นหักไปฝั่งนู้นเออยกยกขึ้น ยก ยกยกโอเคล็อกเลย ล็อกเลย ได้แล้ว ขับมานี่มาขับมานี่ ตามมานี่ เดี๋ยวยกของมึงครับเอายกหาเนี่ยยกก่อนยกกันได้อันนึงมึง <laughs> เสียงดังเนี่ยธรรมดาว่าได้ให้กันนะครับเป็นเสียงเสียงรถมันดัง เออเสียงยกไม่เนี่ย เอาปิดปิด ปิดหน้าต่าง ปิดเลย ปิดเลยปิดเลย โอ้บริยินกันครับเห็นไหมบริยินกัน ลองเสียบตัวนี้สิ ลองยกของสิเอา เอา ชนแล้วนะแค่นั้นชนแล้วถ้าเป็นของอะไรหักหมดแล้วไม่เข้าสิไม่เข้าดูดีๆดูดีๆถอยถอยถอย ถอยถอยไม่ไม่ได้ยกนะถอยเฉย วางลงให้พื้นดิวางลงที่พื้นเออ เข้ามาวิ่งเข้ามาทีนี้น่ะเอาลงเอาลง ไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินกันครับเสียงในรถ เออก็เราเราก็คว่ำหน้าโยกคว่ำหน้าโยกมันทำได้หมดเออ วิ่งเข้ามาค่อยๆวิ่งเข้ามา อืมหมุนทีนี้หมุนพวงมาลัยไม่ใช่ยังไม่ยก ยังไม่ยก เข้ามาก่อน เอออย่าเพิ่ง ทีนี้ มันเข้าข้างเดียวใช่ไหมลองหักพวงมาลัยสิมันจะเข้าไหมเออมันไปไหม เออ นั่นแหละ ยกขึ้นมาถ้ามันถ้าถ้าอุปกรณ์ตรงนี้มันลาก เออก็เข้ามาทีนี้น่ะ ไม่ไม่ อย่าพึ่ง คือยังไม่ยกอยากให้มันอยู่กับที่เราค่อยๆเสียบ อย่าพึ่งยกวางลงก่อน วางลงวางลงวางลงเออวิ่งเข้าไปเฉย เห็นไหมถ้ามันขยับถ้ามันขยับเราก็ปล่อยนั้นลง อ่าพอเอามาวางตรงนี้ ยกเลย ยกแรงๆเลยไม่ต้องกลัวมัน ยกขึ้นสูงๆเออ เอาปล่อยตรงนี้เอาวางตรงนี้สิ ท่านกันเสียงดังครับพี่น้องในรถเสียงแห้งผมก็ต้องบอกแห้งนะเพราะว่าบ่ได้ยินหรอกในรถเสียงเครื่อง อ่าตรงเข้าไป นั่นแหละ พอ เอาหน้าลงด้วยคว่ำลงด้วย ขยับเดินหน้าอีกก็ได้ อีกนิดนึงเออ เอาสิถอยออกได้ว่าไม่สิลากไปน้ำบ่ขนาดไม่เบาๆได้ไหมครับ <laughs> เอาเอา ขนาดไม่เบาๆได้นี่ โอเคโอเควางวาง วางลง เอาลงเอาลง เอาลง ลงอีก ค่อยๆถอย เออถอยเลย <laughs> ว่ามันเอียงมาได้อยู่นะครับ เอาถอยเลยเสียเวลา เอาไป แล้วค่อยซ่อมจับดึงให้เออ ไปเปลี่ยนเอาที่ตักไปตักอาหารเลย <laughs> เอาเทียแรกวันเก่งครับขอให้คือจุดประสงค์ก็คือขอให้ถอดเปลี่ยนล็อกได้แค่นั้นแหละครับ นอกนั้นฝึกได้นะครับบอบริยาก อู้คลิปนี้สิบนาทีเหรอ มันเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงครับรถคันนี้จะใช้สามคันใช้ดัน ใช้ยกแล้วก็ใช้ตักครับ ว่างว่างว่างเออเขาได้รู้จักจังหวะความหนักวางตรงๆลงพื้นเลย ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก็หักไม่ไม่ โอ้ เออว่างว่าง วางลง โอเคปลดล็อก โอเคความหนาไปนี่ ไม่เอาตัวเนี้ยโยกไปข้างหน้าก็พอ โยกไปข้างหน้า เออโยกเลยโยกเลยโยกเลย โยกเลย โยกถอยทีนี้น่ะแค่นั้นแหละ ไปตักอาหารครับอาจจะใช้เวลาเนี่ยครับกับบ่ไปยังครับกับบ่นี่ก็สิบ่เป็น ให้จอก่อน เอายกยกยกขึ้นมาสิยกขึ้นมายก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 เราลองเอาหน้ามันก้มลง ไม่เอาก้มลง เออเอาลองเข้าไปดีจะง่ายกว่าไหม เร่ง เร่งอยู่ครับเร่งอยู่เร่งอยู่เร่งอยู่ เอาเอาเอา เออค่อยๆยกทีเนี้ยถ้ามันเข้าค่อยๆยก ดีกว่าไหม เอาขึ้นทีเนี้ยเอาขึ้นเอาขึ้นให้มันข้างล่างเข้าด้วย โอเค ล็อก นั่นแหละ โอเคไปเลยตักเลยตักเลยไม่ต้องไหวหรอก จะไปตากตรงไหน
ไม่ใส่เอามาใส่ลูกว่าครับ
ใส่ก่อนอ่า โอเค ประมาณนี้แหละ หัดใส่หัดอะไรอย่างเงี้ย เวลาเอาหัวหน่อยมันจะเด่น ขับรถง่ายๆครับกลางคืน เรียบร้อย เอาครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ